วันนี้มีนัดกับพี่ชาวี มาทำสวนกันฮะดูลุควันนี้สิคะ เหมาะกับการทำสวนที่สุดเลยอะ เฮ้ย พี่ชาวี พี่จะใส่สูทมาทำไม ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เข้าใจรัก
เป็นไงจ๊ะน้องชอลี่ พี่หล่อไหมครับ
หล่อบ้าอะไร วันนี้เรามีนัดทำสวนกันนะฮะ ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้
จะเปลี่ยนทำไม ใส่ชุดเท่ๆแบบนี้ก็ทำสวนได้น่ะ
ว่าไงนะฮะ
ก็ใน Heartopia แต่งชุดน่ารักน่ารักยังทำสวนได้เลยอ่ะ
Heartopia gameplay slow life แบบ immersive ดื่มด่ำกับงานอดิเรกที่คุณรักได้เลย มีทั้งตกปลาทำอาหาร ทำไร่ทำสวน ไม่มีระบบพลังงานและ checklist รายวันด้วย อยากทำอะไรก็ทำไปเลย เมืองสไตล์เทพนิยายแบบไร้รอยต่อ สร้างบ้านในฝันของคุณเอง และมีเสื้อผ้ามากกว่า หนึ่งพัน แบบนะให้แต่งได้อย่างอิสระเลย มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักและเพื่อนคู่ใจคอยอยู่เคียงข้างนะครับ จัดสรรสิ่งต่างๆ ได้ตามใจชอบไปกับ Heartopia โอเค พี่ชาวีชอลลี่โหลด Heartopia มาแล้ว มา make friend กันเถอะ
ได้เลย งั้นเรามาช่วยกันทำสวนใน Heartopia กันเถอะ